สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมา พูดคุยในเรื่องของการโคจรโยกย้ายของดาวมฤตยูนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะทราบดีว่าดาวมฤตยูจะทำการโคจรโยกย้ายในช่วงวันที่ 7 กรกฎาคมนี้แล้วดาวมฤตยูเป็นดาวของการเปลี่ยนแปลงค่ะ ถือว่าเป็นดาวใหญ่เหมือนกัน แล้วก็เป็นดาวที่ส่งผลค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ แต่การส่งผลของดาวมฤตยูนั้นไม่ได้ส่งผลแบบทันทีทันใด เพราะว่ารอบวงการโคจรของเขามีระยะเวลาถึง 7 ปี การส่งผลจะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยๆไป ค่อยๆซึม ค่อยๆแทรกประมาณนี้นะคะ เรามาเช็คกันเลยค่ะว่าในแต่ละลัคนาราศีนั้นจะได้รับอิทธิพลแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในเรื่องใดบ้าง จริงๆแล้วสมัยได้ทำคลิปเกี่ยวกับการโคจรโยกย้ายของดาวมฤตยูไปแล้ว ส่วนในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเจาะ เราจะมามองกันโดยภาพรวมระยะยาวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงจังหวะที่ดาวมฤตยูทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งอิทธิพลโดดเด่นต่อคุณอย่างไรบ้าง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อคุณในเรื่องใดที่เด่นๆนะคะ เราจะพูดถึงเรื่องที่เด่นๆ เรื่องที่มันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ไปรับชมกันได้เลยนะคะ ดาวมฤตยูนั้นได้ทำการโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 7 กรกฎาคมปี 65 และก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่ 1 ธันวาคมปี 65 เป็นระยะเวลาประมาณ 5-6 เดือนตรงนี้ หลังจากนั้นดาวมฤตยูจะโคจรผิดปกติค่ะ ถอยกลับมาที่ราศีเมษ พอในช่วงเดือนมีนาคมปี 66 ดาวมฤตยูดวงนี้ก็จะโคจรไปอยู่ที่ราศีพฤษภเดินหน้าไปที่ราศีพฤษภเหมือนเดิมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ สมัยจะไม่ได้พูดถึงการโคจรที่ผิดปกติในบางช่วงบางตอนนะ เราจะมองโดยภาพรวม 7 ปีเลย ที่ดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในราศีพฤษภจะส่งผลต่อชาวตุลอย่างไร ซึ่งในราศีพฤษภของชาวลัคนาราศีตุลนั่นก็คือเรือนมรณะนั่นเองนะคะคำว่ามรณะหมายถึงความเป็นความตายมรณะหมายถึงสุขภาพอุบัติเหตุมรณะหมายถึงการเดินทางมรณะหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศหมายถึงมรดกหมายถึงการสูญเสียหมายถึงการเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญค่ะมรณะหมายถึงเหมือนกับการตายและเกิดใหม่ได้ชีวิตใหม่ได้ริเริ่มสิ่งใหม่ลักษณะนี้นั่นเองนะคะก็ต้องอธิบายกันแบบนี้ค่ะในจังหวะที่ดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวตัวแทนแห่งการเปลี่ยนแปลงได้โคจรมาอยู่ในเรือนมรณะซึ่งเรือนมรณะเองก็เป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันเปลี่ยนจากสถานะหนึ่งไปสู่อีกสถานะหนึ่งชาวลัคนาราศีตุลคุณจะเหมือนกับได้เกิดใหม่ค่ะได้ชีวิตใหม่ค่ะซึ่งสมัยมองเจาะไปที่เรื่องของการงานบางคนนะคะทำงานก่อนหน้านี้มาแล้วไม่ประสบความสำเร็จติดติดขัดขัดลุ่มลุ่มดอนดอนมันเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีมันเหมือนจะไปได้แต่ก็ต้องเจอกับทางสะดุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความท้อแท้มันมีความอึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเองอยากจะทำก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาในระยะเวลาที่ดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะซึ่งเป็นระยะเวลา7ปีตรงนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกิดขึ้นอย่างแน่นอนชาวตุลบางคนมีเกณฑ์ได้ย้ายงานเลยด้วยซ้ำนะคะย้ายงานนี่คืออาจจะย้ายสายงานเปลี่ยนสายงานเปลี่ยนสายอาชีพเลยก็เป็นไปได้นะจากเดิมเคยอยู่สายอาหาร ไปไปมาๆคุณได้มาทำสายการเงินแบบนี้ค่ะหรือจากเดิมบางคนทำงานอยู่ในบริษัทเดิมนี่แหละแต่ว่าส่วนมากจะอยู่ในออฟฟิศไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเท่าไหร่ดูบัญชีดูในเรื่องของการวางแผนต่างๆนานาแต่ปรากฏว่าในช่วงที่ดาวมฤตยูทำการโคจรโยกย้ายครั้งนี้ก็ต้องเดินทางมากขึ้นพบปะลูกค้ามากขึ้นต้องออกนอกพื้นที่ต้องออกนอกออฟฟิศบ่อยขึ้นแบบนี้ก็เป็นไปได้ประการที่2ค่ะอย่างที่สมัยได้บอกไปว่าคำว่ามรณะแปลได้อีกอย่างหนึ่งคือการตายแล้วเกิดใหม่ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเสียชีวิตแล้วก็คือมาเกิดมาจุติใหม่ไม่ใช่นะคะแต่มันหมายถึงการเริ่มงานใหม่จากใครที่ตกงานว่างงานคุณจะได้เกิดอาชีพใหม่ๆอาจจะเป็นช่องทางอาชีพที่คุณถนัดโดยที่คุณไม่ต้องไปง้อใครไม่ต้องไปของานจากใครเลยก็ได้เป็นนายตัวเองเป็นธุรกิจนะคะเป็นเจ้าของกิจการแบบนี้ก็ได้นะคะอย่างที่บอกไปเหมือนคนได้เกิดใหม่อะค่ะคือคุณจะมีชื่อเสียง มากยิ่งขึ้นบางคนที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลจากโนเนมกลายเป็นคนมีชื่อเสียงเลยก็เป็นไปได้ค่ะมันเหมือนกับได้เกิดใหม่เหมือนกับดังข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าดาวมฤตยูเนี่ยต้องอธิบายนิดนึงว่าเป็นดาวที่ค่อยๆซึมค่อยๆแทรกค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงมันจะไม่ได้เกิดแบบปุบปับทันทีทันใดแต่ถ้าดาวมฤตยูให้คุณให้ประโยชน์กับใครมีเกณฑ์ที่จะพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือได้เลยนะคะจากที่ไม่มีอะไรกลายเป็นร่ำรวยได้เลยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลต้องรู้จักดึงประโยชน์จากดาวมฤตยูมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะดึง คุณสมบัติของดาวมฤตยูมาใช้ให้เกิดประโยชน์ดาวมฤตยูเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์ทางไกลเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณทำแบบเดิมแล้วมันไม่ดีคุณต้องหาทางเปลี่ยนนะคะงานแบบเดิมวิธีการแบบเดิมที่คุณเคยทำแล้วมันเหมือนจะรุ่งแต่มันไม่รุ่งมันเหมือนจะไปได้แต่ปรากฏว่าอุปสรรคเยอะติดติดขัดขัดลุ่มลุ่มดอนดอนคุณต้องเปลี่ยนแปลงใหม่ระยะนี้เหมาะกับการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นต้องมองหาช่องทางมองหาโอกาสให้กับตัวเองอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยดาวมฤตยูอีกประการหนึ่งนะเป็นดาวที่ไม่ชอบคนอยู่นิ่งอยู่เฉยนะคะเป็นดาวที่ชื่นชอบของการเคลื่อนไหวเป็นดาวที่ชื่นชอบการกระทำการลงมือเพราะฉะนั้นตัวคุณต้องแอคทีฟอยู่ตลอดเวลาถึงจะส่งผลดีถึงจะได้รับอิทธิพลดีๆจากดวงดาวในครั้งนี้และดาวมฤตยูนะคะที่โคจรมาอยู่ในเรือนมรณะมันก็เหมือนเหรียญค่ะเหรียญมี2ด้านดาวมฤตยูเองก็จะให้ผลได้2ด้านเช่นเดียวกันเป็นด้านที่คุณพึงพอใจหรือด้านที่คุณไม่ค่อยชอบพอนักมันเป็นไปได้ทั้ง2รูปแบบเลยนะคะเพราะฉะนั้นในแต่ละช่วงชีวิตของแต่ละคนเจอกับเหตุการณ์ที่แตกต่างกันไปแต่เด่นๆเลยที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้ประสบพบเจอในระยะ7ปีตรงนี้เนี่ยสมัยมองว่าในเรื่องของการงานค่อนข้างเด่นมากๆที่จะมีการเปลี่ยนแปลงบางคนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนเปลี่ยนสายงานเปลี่ยนสายอาชีพบางคนเกิดธุรกิจใหม่ๆบางคนไม่ได้ออกจากงานประจำค่ะแต่มีงานใหม่งานเสริมมีอาชีพเสริมเข้ามาทำควบคู่ไปด้วยภาระรับผิดชอบก็มากขึ้นเหนื่อยมากขึ้นนะคะและประการต่อมาก็เป็นเรื่องของมรดกเรื่องของทรัพย์สินนะคะมันจะเป็นเรื่องที่ชาวลัคนาราศีตุลค่อนข้างที่จะให้ความสนใจในเรื่องนี้ดาวมฤตยูมาอยู่ที่เรือนมรณะเขาจะกระตุ้นให้คุณนึกถึงเรื่องของมรดกนึกถึงคนข้างหลังนึกถึงการวางแผนนะคะนึกถึงทรัพย์สินแบบนี้ ด้วยเช่นเดียวกันยิ่งใครมีลูกใครมีคนที่อยู่ข้างหลังคุณก็จะห่วงคนข้างหลังคุณมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะและประการต่อมานะคะดาวมฤตยูที่โคจรมาอยู่ในราศีพฤษภราศีพฤษภเป็นเรือนของดาวพระศุกร์ค่ะดาวพระศุกร์เองก็ถือว่าเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลเช่นเดียวกันเมื่อดาวมฤตยูมาอยู่ในราศีพฤษภอย่างนี้ย่อมส่งแรงกระแทกแรงกระเพื่อมไปถึงตัวของชาวตุลนะการที่ส่งแรงกระเพื่อมมายัง ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณแบบนี้มันส่งผลต่อจิตใจมันส่งผลต่อความคิดและส่งผลต่อสุขภาพของคุณด้วยในระยะ7ปีตรงนี้หมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะหลายๆคนอาจจะมีอาการบางอาการที่มันเป็นสัญญาณบอกว่า ร่างกายเรามันเริ่มไม่ปกติแล้วหรือเปล่าก็พยายามทานอาหารให้มีประโยชน์ออกกำลังกายพักผ่อนหรือถ้าไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณคนใกล้ชิดคุณมากๆก็มีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้อันนี้ขอบอกขอเตือนไว้อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกคุณนะคะหรือสามีหรือภรรยาของคุณหรือพี่น้องคนในครอบครัวของคุณแบบนี้ค่ะมันใกล้ตัวระดับนี้นะคะแต่ถ้าห่างออกจากนี้แล้วถือว่า ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับคุณโดยตรงสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นคนใกล้ตัวลักษณะนี้ถ้าไม่ใช่ตัวคุณเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะเป็นคนใกล้ตัวอย่างที่สมัยอธิบายไปเพราะฉะนั้นพยายามดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองและคนในครอบครัวให้ดีด้วยนะคะในด้านจิตใจของชาวลัคนาราศีตุลก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคุณจะนึกถึงความสงบมากขึ้นไม่อยากสุงสิงไม่อยากไปไหนไม่อยากทำอะไรประเจิดประเจ้อนะยกตัวอย่างง่ายๆเลยบางคนติดโทรศัพท์ติดเล่นโซเชียลติดไถ Facebook มาก ในช่วงที่ดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในเรือนมรณะซึ่งเป็นเรือนของ เรือนที่ไม่ได้ประเจิดประเจ้อสักเท่าไหร่นะต้องอธิบายอย่างนี้เป็นเรือนที่อยู่ในมุมอยู่เบื้องหลังอย่างเงี้ยค่ะตัวคุณก็จะอยู่กับตัวเองมากขึ้นซึ่งสมัยมองว่าจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ดีได้พิจารณาตัวเองว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไรเราทำอะไรผิดพลาดเราก็แก้ไขนะคะแล้วอย่าให้ความผิดพลาดนั้นเกิดขึ้นอีกและต่อไปเราจะทำอย่างไรมันเป็นเรือนของการวางแผนนะเรือนมรณะมันเป็นเรือนของการวางแผนตัวคุณจะได้มองอนาคตมองการไกลมีการวางแผนมีการมองถึงคนข้างหลังนะคะมีการเปลี่ยนแปลงความคิดความอ่านของตัวเองให้เป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะคุณจะโตขึ้นอย่างแน่นอนแน่นอนค่ะหลายๆคนอาจจะบอกว่า7ปีใครไม่โตขึ้นบ้างก็ต้องโตอยู่แล้วค่ะแต่ก็จะมีบางคนที่อ้าว อายุมากแล้วแต่ทำไมความคิดเขาคิดไม่ได้มีนะคะแต่ชาวลัคนาราศีตุลกลับกลายเป็นว่าคุณจะโตทั้งอายุและโตทั้งความคิดควบคู่กันไปอย่างแน่นอนค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ